โปงลางเหรอ ไปเราไปกันต่อเถอะ บอสแม่บอกมีกุ้งมืดๆด้วยอ่ะ โอ้บอสอ้ำดิเฮ้ยกินสดๆได้เหรอโอ้
น้ำแข็งอ่ะ
มีน้ำแข็งด้วยเหรอ
โอ้กุ้งรอมัน้นี่บอส
โอ
ปลาหมึกพระบิดา
ปลาหมึกบอสชอบเลยอ่ะปลาหมึกบอสชอบมากเลยปลาหมึกอ่ะปลาหมึกย่างอ่ะโอ้โหตัวใหญ่ด้วยเหรอ
พระบิดา ไอ้กินเลยเหรอ
จริงๆอยากกินจริง
เฮ้ย บอสชอบมากเลยใช่ไหม
ที่บอสชอบไข่ต้ม
โอ้ไข่ต้มบอสมีไข่ต้มด้วยอ่ะ โอ้ของโปรดเลยของโปรดบอสเลยใช่ไหมอันเนี้ย
โอ้ยอ้ำเลยอ่ะ
โอ้
กินแบบกิน
เฮ้ย อันนี้บอสไม่ชอบเลยตู้นี้บอสไม่เคยกินเลยเนี่ย
ไม่กินเลยถ้าบังคับก็ไม่กิน
มันมีโปงลางด้วยนะเครื่องเล่นของไทยชาวอีสานน่ะเนี่ย ดูดิโปงลาง บอสเล่นเป็นไหมโปงลางอ่ะ ไหนบอสไปตีเฮ้ยบอสตีกลองด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกือบเกือบเกือบ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวล่วงเลยบอส เฮ้ยเก่งมากเลยตีเหมือนระนาดเลยอ่ะอ่ะหยิบอีกอันหนึ่งนะหยิบอีกอันหนึ่งตีสองอันเลยตีเป็นหรือเปล่า ไหน <laughs> นี่ตีเหมือนระนาดเลยใช่ไหม เหมือนระนาดเลยป่ะ โอ้โหเพราะจัดเลยอ่ะโอ้ ไปตีอะไรครับ ไปตีอะไร อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ ทำเป็นหรือเปล่า ให้แม่สอนซิทำยังไง นั่นแหละ ไม่ใช่นั่นแหละ ให้แม่สอนที่ทำไงเขาจับยังไง นี่
กลางเลย
นี่บอสมาตีกลองอีกแล้วเหรอเนี่ยโอ้โห เราจะเป็นนักดนตรีซะมังโตขึ้นเนี่ย <laughs> ไปไหนอีก ชอบอันนั้นจังเลยเหรอเนี่ยชอบโปงลางเหรอ โอ้บอสชอบโปงลางเหรอครับ เสียงมันเพราะใช่ไหม ใช่ไหมบอส นี่ เอ้ย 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 เอ้ยพอแล้วพอแล้ว บอสบอสเล่นกองสะบัดชัยด้วยเหรอโอ้ยตีถึงแล้วโอ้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  ไป บอสสั่งกาแฟได้เลย บอส มีกาแฟด้วยบอสสั่งกาแฟได้เลยนะ กินอะไรครับบอสกินอะไรโกโก้
กาแฟจ้า
โอ้แม่มิ้มขายกาแฟ นี่
หนูขอเป็นคนขายหน่อย
<laughs> แม่มิ้มขายกาแฟบอสจะเป็นคนขายเหรอ บอสช่วยแม่ขายของเหรอ ใช่ไหม น้องบอสช่วยแม่ขายของเหรอครับ
นี่เป็นแบบของโบราณหมดเลย
ใช่สมัยโบราณมากสมัยโบราณ อันนี้เป็นของสมัยโบราณมาก พ่อเบียร์ก็เคยกินนะสมัยโบราณนะกาแฟชงแบบเนี้ย แม่มิ้มเคยกินไหมแม่แม่เคยกินไหม นี่
นี่บอสเป๊ปซี่แบบโบราณ
โอ้ ป๊อปซี่สมัยพ่อเบียร์อายุห้าขวบแล้วเนี่ย
เป๊ปซี่แบบสมัยเก่าอย่าอย่าเปิดเปิดไม่ได้
อืม
ต้องทำ
เนี่ยเป๊ปซี่สมัยเก่าเลยนี่อันนี้แม่ชอบมากมันเป็นน้ำส้ม
ใช่ ใบเล่แล้วตอนนี้มันเป็นอันนี้เหมือนเป็นชาแล้ว
แล้วอ่ะ อันนี้สีมันเปลี่ยนไปแล้ว
อีมัน
อันนี้คือเมื่อก่อนมันเป็นแบบเขาจะส่งเป็นลัง
ใช่เป็นลังมาแบบนี้แบบนี้ไม่มีแบบขวดหายากแล้วขวดแก้วหายากแล้ว
อันนี้ขวดหายาก
ใช่ขวดแก้วหายากแล้ว
จริงแล้วแบบคนแก่เขาเขาก็จะมานั่งกินกันแบบว่า
ใช่ ใช่
สภากาแฟอ่ะ
ใช่
นี่ก็จะเป็นกาแฟปลอม
ไม่เกี่ยวกับแขน
คือสภากาแฟ
เราไปกันต่อเถอะไปเราไปดูอย่างอื่นบ้างไป
ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยโอ้หิวก๋วยเตี๋ยว
ทำ
โอ้ครัวลุงทำอันนี้ อันนี้เจมินจะเป็นคนทำครับแม่มิมจะเป็นคนทำ ก๋วยเตี๋ยว
นี่ด้วยนะ
นี่แต่หม้อก๋วยเตี๋ยวไม่มีแม่จะทำยังไง
อาหารตามสั่ง
มันเป็นอาหารตามสั่ง นี
เนื้อ่
บอสตักกินแล้วเหรอหิวเหรอ เฮ้ยเฮ้ยบอสกินเป็นหรือเปล่า เฮ้ยข้าวหกแล้ว
กะเพราหมูกรอบ
อืม
ของแม่
โอเค
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นไอ้เนี่ยน้ำตกน้ำตกนะแม่ว่า
ผัดพริกแกง เฮ้ยบอส
แต่อันเนี้ยกะเพราหมูกรอบ
โอ้ย ไปเราไปกันเถอะ
คณะหมูกรอบ
อ้อ
ยายาจะจะวางวางวาง
ไปเร็วไปเร็วไปกันเถอะไปกันบอสบอสมีร้านทองด้วยนี่ร้านทองคำ
เดี๋ยวแม่ไปขายทองนะ
ร้านทองคำ
ว่าเอาทองกี่บาท
โอ้ยโทรศัพท์เรียกตำรวจเลย เฮ้ยมันอันนี้มันเป็นโทรศัพท์สมัยโบราณนะ
ฮัลโหลค่ะมีโจรเข้าร้านค่ะชื่อน้องบอส
นี่ นั่นไง นั่นไง
ตำรวจกำลังจะมาแล้วเหรอคะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เอ้ย นั่นไงนั่นไง
น้องบอสเข้าร้านทองค่ะ
คนขายครับ
เอาบอสเป็นคนขายเหรอเป็นคนขายแจ้งความผิดแล้ว
อ้าวเหรอ แต่ว่าแม่เป็นคนขโมยนะ
เอ้ยหยุดนะ
เฮ้ย อย่าหยุด
หยุดนะนี่คือการปล้น
เขาทำแบบดีมากนะ
โอเค
เป็นการจำลองร้านทองมามาออกมา
เดี๋ยวนี้มีร้านขายสังฆภัณฑ์ด้วยเครื่องบวชนาค
เป็นแบบ
เฮ้ยบอสเจออะไร
บอสมีอะไรอ่ะ
บอสเจออะไร
อยู่
เฮ้ยมีอะไรอะบอสอุ้ยมีผีหรือเปล่าไปดูดิ
เฮ้ย บอสวิ่งออกมาเลยอ่ะบอสต้อง
เฮ้ย
ไปเร็วๆเลยค่อยๆย่อง
เฮ้ยไปดูซิเจอผีหรือเปล่าต้องค่อยๆเข้าไปกันนะโอ้ยมันน่ากลัวว้า อยู่เนี่ยเนี่ยอะไรเนี่ยอุ้ยตกใจเลยอ่ะโอ้โหพ่อเบียร์นึกว่าผี ตกใจ ไม่ใช่อ่ะเอ้ยบึ้ดตื้อเลยไม่มีอะไรน่ากลัวมากเลยร้านเนี้ย เฮ้ยตรงนี้น่ากลัวจริงๆอ่ะถ้าอยู่ข้างในน่ากลัวกว่านี้อีก อันนี้เป็นร้านโชห่วยซื้อพริกน้ำปลาน้ำตาลนม
ยาทำใจ
โอ้สมัยเมื่อก่อนนะใครไม่สบายต้องกินยาทำใจ
นี่แป้งอันนี้เคยใช้ไหมสปริงซอง
นี่ พ่อเบียร์ไม่เคยใช้อันนี้
มีเกมด้วยนะคะ
พ่อเบียร์เคยใช้แต่อันนั้นนั่นแหละ
อาบู
โอเค
อันนี้แป้งเด็ก
โอ้กระติกอันนี้พ่อเบียร์ก็เคยใช้อันนี้ไม่มีแล้วกระติกเก็บน้ำร้อนแบบนี้ เป็นกระติกไฟฟ้าหมด นี่
เฮ้ยลูกโป่ง
บอส ไหนลูกโป่งมีลูกโป่งด้วยเหรอโอ้
หยิบได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นู่นไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันดีฝ่าเขาพายเรือมาขายก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม บอสไปดูสิ โอ้มีก๋วยเตี๋ยวเรือด้วย เร็ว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  บอสเอาสั่งเลย เอ้ยบอส หุย หุย หุยคุณยายขายก๋วยเตี๋ยวเรือบอสกินก๋วยเตี๋ยวไหม ไม่กินเหรอบอสกลัว <laughs> บอสกลัวคุณยายโอ้
เข้าบ้านแม่ก่อนเร็ว
เฮ้ยบ้านใครนี่บ้านใครเขา
สมัยโบราณเขาก็จะมีแบบ
โอ้ อันนี้มีโต๊ะหมากรุกด้วยบอส
เฮ้ย
นี่
หนูกลัว
เฮ้ยบอสกลัวอีกแล้ว โอ้ไอติมไอติมโบราณ บอส
ไอเต็มหลอดโบราณ
ไอติมหลอดโบราณเหรอดูดิมีเปล่า เฮ้ยเปิดฝาดิ โอเค เฮ้ยอันนี้ขายอะไรอ่ะส้มตำน้ำตก
อ่ะหนูขายขาย
โอ้บอสกินส้มตำบอสขายส้มตำน้ำตกเหรอ
ข้าวเหนียวไหมคะข้าวเหนียวไหม้
โอ เอ้ยเอาไก่ย่างไปตำได้ยังไง <laughs> เอาไก่ย่างไปตำได้ไงอ่ะโอ้
เอาอะไรไปตามอ่ะ
เราต้องใส่มะละกอตำลูก
มะละกอ
ใช่ อันนี้มันเป็นตำส้มตำลูก
ใส่ปลาร้าใส่ปลาร้าไป
เมื่อก่อนเป็นรถเข็นแบบนี้แหละแต่นี่ก็ยังมีรถเข็นอยู่ โอเค โอ้เอาตำมั่วเหรอนี่ตำมั่วเหรอ
เฮ้ยปลาก็ทำไม่ได้
ตำมั่วบอสตำมั่วเหรอ
ได้แค่นี้
ใช่โอ้ พอแล้วพอแล้วไปดูต่อดีฝ่ามีอะไรต่อไหม บอสตำเสร็จแล้วเหรอ นี่ตำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ได้ปะ
ขึ้นได้นั่งกินกันเลย เอามานั่งกินกันเลยไหม
บอสแล้วคนนี้ก็จะเป็นแม่ค้าสมัยเก่าเขาจะ
ใช่
เขาจะหาบขายอย่างนี้บอสนี่อย่างนี้
นี่ โอ้ยโอ้ยไม่หาบไม่เป็นแล้วล่ะ
ทำยังไงอ่ะมันต้องทำยังไงนี่อย่างนี้เหรอ
เออ
นี่
นี่แม่ไปแล้ว
อ่าบอสหาบอสหาบของขาย ปล่อยปล่อย
ไม่ใช่หาบอย่างนั้นเอาเอาไว้วางไว้ตรงบ่านั่นแหละครับแล้วก็เดิน
ผลไม้ไหมคะ
นั่นแหละ
ผลไม้ไหมคะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถ้าเขาร้อนเขาก็จะใส่ไปเขาเรียกว่าห่วงงอก
โอ้เรียกงอบลูก นี่วัดเป็นพ่อค้าขายผลไม้หนึ่งวัน
ไม่ไม่ยกอย่างนั้นสิเอาอย่างนี้ลูกอย่างนี้อย่างนี้
นี่
แล้วบอสบอกผลไม้ไหมคะ
ผลไม้ไหมคะผลไม้ไหม
ผลไม้ไหมครับ
มีอะไรบ้างคะ
เอ โอเค
กล้วยแล้วก็ผลไม้
โอเคมีกล้วยแล้วก็ผลไม้
แล้วถ้าสมมติว่าเขาเรามาเมื่อยใช่ไหม
ขายไอติมไหมครับพ่อค้าขายไอติมไหมครับ
ไอติมหลอดโบราณค่ะ
เออไอติมหลอดโบราณอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
โอเคครับ
ค่ะ
อะไรนะ
ทุกคนเลยนะคะ
มีรสอะไรบ้างครับทุกรสอ่ะ
มี รสองุ่น
รสอะไรครับ
ไปที
สไป่ซี่ด้วย
แล้วก็โค้ก
โอเคครับ อืบเอาเข็นไปเก็บได้เลยครับเราจะกลับแล้วครับ โอเค ออกตอนนี้เราก็ออกมาจากตึกพิพิธภัณฑ์การเกษตรแล้วนะครับของรเก้า ตอนนี้เราจะไปดู เอ่อไปลงหนังเจ็ด มิติครับ ใช่ไหมบอส สามมิติเราไม่ดูแล้วเราดูไปแล้ว วันเดี๋ยวเราเข้าไปดูหนังเจ็ดมิติกันดีฝ่าโอเคไหม
ไม่อยากดูห้าเตีย
<laughs> เราไปดูหนังเจ็ดมิติกันโอเคครับ มีหรือเปล่าปลาตรงเนี้ย
อันนี้ก็ไม้อาหารปลานะครับดูสิปลาเยอะมา
บอสช่วยอยู่ข้างบนดิอุ้ย ว้าว ตรงนี้มาแล้วตรงนี้ปลาตะเพียน
ก
โอ้ตรงนี้ปลาตัวเล็กอะบอส
เอาแล้วปลาแรกไปนู่น
ปลาแรดอยู่ตรงไหน บอสให้ปลาแรดตรงนู้นเหรอ ไม่ใช่ ไปไป ไหนปึ๊บฟู ฟิว ปลาตะเพียนอีกแหละตรงนั้นอ่ะ
นะ
เฮ้ยมันมาไม่มีปลาเลยตรงเนี้ย
เออ
ไปอยู่ตรงใกล้ๆดิบอสลองโยนใกล้ๆดิ โยนตรงใกล้ๆอ่ะไม่ต้องไกลๆอ่ะมีไหมมาแล้วนี่ไง
เออ
มาแล้วมันอยู่ใกล้ๆเห็นไหม เอาตรงนี้ก็ได้เอาเร็วๆดีๆนะระวังตกด้วยนะครับ อืม หุยบอสเทหมดถุงเลยโอ้โห เทหมดถุงเลย
เต็มเลย
นั่น มาไหม
ตรงนี้เยอะกว่า
ตรงนี้เยอะกว่าเหรออ่ะลองให้ตรงนี้ดิ
เพราะว่าอาหาร
โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตรงเนี้ย โอ้ อุ้ย มันใช่ปลาดุกหรือเปล่าหรือปลาเขาอ่ะ คือปลาดุกแน่ๆเลยบอส โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ให้มันพ้นพ้น
อืม บอสเทค่อยๆเทลงอย่างนี้เลยเหรอ
อันที่เดียว
อ๋อเป็นอย่างนี้เลยเทไม่ขาดสายเลยใช่ไหม ของบอสอ่ะ อืม อิ่มแน่เลยวันนี้ปลาบอส อาหารเยอะมากเลย ปลาก็ตัวอ้วนมากๆเลยใช่ไหม
อ่าทิ้งอาหารแล้วไปรอดูหนัง
หล่นอีกแล้ว
บอส โอเค
มันหล่นไปอีกแล้วเพื่อนไปดูหนังเจ็ดมิติกัน
โอเคเราไปดูหนังเจ็ดมิติกันเลยใช่ไหม โอเค ไปกันเลย อ่ะก่อนอื่นต้องทำอะไรกันนะบอส
ล้าง แอลกอฮอล์แล้วก็เขียนชื่อตัวเองเข้าไป
แล้วก็อะไร ใช่ครับ เขียนชื่อตัวเองเพื่อลงทะเบียนใช่ไหมครับ เพื่อเข้าไปดูหนังเจ็ดมิติกันใช่ไหม
ใช่
ใช่
เราไปกันเลย
อย่าเพิ่งครับ เดี๋ยวเรารอเรารอบเราตอนประมาณบ่ายสามครับ
บ่ายสามเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเรารอถ่ายรูปกันใช่ไหม
เข้าไปแถวสุดท้าย
เราไปเข้าแถวต่อแถวใช่ไหมสแกนใบหน้าแบบนู้นกันนู่นนู้นเดี๋ยวดูเราไปดูบอสสแกนใบหน้ากันโอเคไหมเขาให้สแกนใบหน้าทีละคนใช่ไหมบอส
เดินเลย
โอเค นู่น เวลาถ่ายรูปใช่ไหมเราต้องยกมือยังไง เฮ้ยโอเคบอสทำเก่งมากเลยเดี๋ยวดูบอสตามบอสเราไปดูบอสทำกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูบอสทำกันบ้างใช่ไหม โอเคเรามารอกันเลย ฮึบ ตาบอสแล้วนี่
แต่ไหนไปดิ
นี่ตาบอสแล้ว โอเค ตาบอสถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วตาแม่มิมแล้ว อันนี้ตาพ่อเบียร์แล้ว ไปแล้ว นี่นะครับ เขาก็จะรอเข้าแถวกันเราเข้าห้องแล้ว
เวลาดูเขาไม่ให้บันทึกภาพนะครับ
กี้เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุก
มันเป็นยังไงไหนบอสเล่าให้ฟังดิ
มันเป็นแบบ
ต้องเวลาดูต้องใส่แว่นดูไหม
เก้าอี้ยกเยกอ่ะ
เก้าอี้ยกเยกด้วยเหรอ
ใช่แล้วก็ พอพอฝนก็ตก
ใช่แล้วแล้วเก้าอี้ยกเยกเราต้องใส่แว่นดูไหม
ใช่
เหมือนจริงไหมเหมือนเราอยู่ไปอยู่ข้างในเรื่องเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคสำหรับคลิปนี้
ร้องได้มันจะต้องขอลาไปก่อน ดูสิ มันก็หัวใจ
อ่าสำหรับคลิปนี้บอสซ่าพาสนุกขอลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้บอสซ่าพาสนุกด้วยนะครับบ๊ายบาย